ครับผมมานี่มาหน้าเลาะมึงหน้ามันก่อน นะบ่ได้มาเบิ่งหน้านี่ก็ เป็นอาทิตย์อะไรครับ บ่ได้เข้ามาเนาะ นะธุระหลายโพดนะงามโอ้ยเขาว่า เขาว่าใครอยู่ครับที่นี่ก็ได้ นะฮะซุ่มเบิดและล่ะ นะ ตุลาพฤศจิกาเนี่ยก็ ว่ากันไป เนาะ ครับ ว่ากันไป เขาก็งามอยู่พอได้อยู่ นะฮะ ถึงว่าฝนก็สิบ่หลายครับแต่ก็พอได้ เนาะบ้านเฮาเนาะนะก็บ่แน่ครับตุลานี่ ปลายๆนี่ก็สิตกมาก็ได้ นะตุลาพฤศจิกานี่ นะแต่เบิ่งกัน นะ จริงก็บ่อยากให้มันตกดอกครับซ้ำนี่ก็ได้กำลังพอ นะเขามันซุ่มแล้ว ใส่ได้แล้วจังซี่เนาะนะครับ อยู่กับพุ่นเพียงข้อพุ่นนะครับพุ่น นะ มันบ่แม่นธรรมดาดอก นะ <coughs> นะครับนี่ก็คือ ย้อนเพราะว่าปุ๋ยโฟที่นี่แหละนะครับ เห็นอยู่คักอยู่ ใช้ได้ ก็บ่ค่อยได้มาเลยแหละครับผมก็ได้ นะฮะ หลายมื้อเจ้าก็จะได้มา ไปพุ่นไปพี่อยู่โอ้ย นะ งานหลาย บ่ได้ใส่อยู่ ครับ ครับ เดี๋ยวเบิ่งกับใครอยู่ บ่ล่มนะครับปีนี้บ่ล่ม นะ บ่บ่ล่มบ่ล่มแต่หมูกเขาเจ้านี่ล่มเป็นแถวเลย ตอนนี้มันแข็ง นะ เชื่อแต่ครับว่าปุ๋ยโฟที่นี่หากมันยาว หากยาวปั๊บการล่มนั่นก็ยากน้อย ที่สิล่มอยู่ นี่ฮะ บ่ธรรมดา อืม มาหน้าก็ดีใจชื่นใจ นะครับโอ้ยเพียงข้อผมเลยนี่ เนาะคักอีหลี ปีนี้คักเติบอยู่ ของพี่น้องก็สิงามอยู่ตัวจังได นะคันเฮ็ดหน้าล่ะคันบ่งามเนี่ยก็ ใจบ่ดีได้ครับ <laughs> ใจบ่ม่วนเลยเนาะ นะครับโอ้ยไปขี้ร้ายปฏิว่าไปอีกเอาอีกล่ะเนาะอ่ะ งามครับงามงามอยู่พี่น้องเบิ่งอยู่ นะนี่ก็พอใครอยู่ บ่ฮู้ว่ากิโลเท่าใดเฮาก็บ่ฮู้ดอก สร้างซะเนาะนะเฮ็ดข้าวกินตัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคส่ำนี้แหละครับ